ในเมื่อเรามีจุดอ่อนในการฝากสรรพากรมีจุดแข็งทันทีค่ะ บังคับ ให้ธนาคารจัดส่งเพื่อที่จะได้ประเมินภาษีเราได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดทุกคนไม่อยากโดนประเมินภาษีนะคะ ไปมากกว่านี้นะคะ เรื่องราวของภาษีเงินฝากนะคะ อยากให้ทุกคนนะมารู้เคล็ดลับนะ แล้วก็วิธีการแก้ไขนะคะ ว่าเราควรที่จะตั้งรับ กับสรรพากรนะคะ ในเมื่อเราเป็นคนที่ฝากเงิน นะ แล้วเราก็รู้แล้วว่าสรรพากรตรวจเรานะคะ คือเราอาจจะต้องปฏิเสธ การตรวจสอบของสรรพากรในแง่มุมการฝากเงินนิดนึงนะคะอ่ะครูริชี่เข้ามาแล้วค่ะ วันนี้ไลฟ์สดนะคะ ในช่วงเอ่อฝนตกพรำๆ <laughs> ไม่รู้ว่าบ้านใครฝนตกบ้าง ถ้าเกิดสัญญาณอะไรไม่ดีก็บอกครูนะคะ ว่าได้ยินเสียงครูชัดเจนหรือว่าไม่ได้ยินนะคะ ถ้าเกิดทุกคนได้ยินเสียงครูกดเข้าใจเข้าใจ กดหัวใจให้หน่อยเร็วนะคะ ได้ยินไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาให้ทุกคนกำจัดจุดอ่อนในการฝากเงิน ฝากเงินในปีนี้ช่วงเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งโดนสรรพากรตรวจสอบนู่นนั่นนี่อีกนะคะ วันนี้มาเอาเคล็ดลับไปด้วยกันอ่านะคะอ่ะเสียงได้ยินไหม ได้ยินไหมจ๊ะ ได้ยินเนาะอ่ะทุกคนนะคะครูเชื่อว่าหลายคนไม่อยากโดนตรวจสอบภาษีจากการฝากเงินไปมากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็บาดเจ็บ นิดนึงนะคะ เพราะว่าหลายคนก็โดนประเมินภาษีนะคะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยการที่ฉันฝากเงินนี่ธนาคารจัดส่งนู่นนั่นนี่เหรอเนี่ยนะคะ หรือว่าการที่ฉันฝากเงินเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของการโดนประเมินภาษียังไงนะคะ แล้วเราก็อยากจะยุติ แบบนี้สักทีหนึ่งอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวดูซิว่าทุกคนพร้อม เดี๋ยวครูจะไลฟ์แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตแชร์ไปที่กลุ่มสมาชิก กลุ่มของครูริชชี่นะคะ ต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา ฟังซิว่าเราจะมีวิธีการรับมือนะคะ หรือเราจะหยุดกระบวนการตรวจสอบแบบเราเสียเปรียบสรรพากรเนี่ย เราเราหยุดได้ไหม ครูเชื่อว่าทุกคนได้ไอเดียการไลฟ์ครั้งนี้เอาไปหยุดนะคะ หยุด แต่ว่าไม่ใช่ว่าบังคับให้ทุกคนไม่ยื่นเสียภาษีนะคะ ยังอยากให้ทุกคนยื่นเสียภาษีอยู่ แต่ว่าคือเราต้องยื่น ถ้าเราพร้อมที่เรา ยื่นนะคะ แต่ว่าเราไม่ควรยื่นจากการที่โดนบังคับจากการเพราะฝากเงิน นะคะ จริงๆแล้วควรจะยื่นเพราะเรามีอาชีพนะ เราไม่ควรยื่นจากการที่เราฝากเงินเยอะ เพราะว่าบางทีในในในแบงก์ต่างๆของเรามากมายเนี่ย มันไม่ได้มาจากการที่เราประกอบอาชีพซะทั้งหมด แต่กลายเป็นว่าธนาคารส่งหมดเลยให้กับสรรพากรรับทราบ เนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะว่าเราจะแก้ไขยังไงดีนะคะ พี่ภัคพลบอกว่าภาพเสียงชัดเจนดีครับ ขอบคุณพี่ภัคพลมากนะคะ และหลายท่านที่ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีปัญหาคาใจเรื่องราวของการฝากเงิน เรื่องราวของการที่เรามีอาชีพเนี่ย เราจะตั้งรับมือยังไง เพราะว่าในปี เจ็ดสิบ เนี่ย เป็นอีกปีหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเฝ้าระวังนะคะ ถึงแม้ ตอนนี้เรากำลังที่จะเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะคะ ก็คือตอนนี้เป็นรัฐบาลนะคะ อีกยุคหนึ่ง พูดง่ายๆนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราคิดว่าปี เจ็ดสิบ เนี่ย เขาจะไม่ใช้กฎหมายนี้แล้ว หรือมีแนวโน้มน่าจะยุติการที่จะบังคับให้ทุกคนฝากเงินก็ เออ ยุติ คืออยากให้เราฝากเงินอยู่ แต่ว่าปี เจ็ดสิบ เนี่ย เราอาจจะเข้าใจว่า อ๋อ พอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วสงสัยนโยบายของการที่บังคับให้ประชาชนทุกคนยื่นภาษีเนี่ย น่าจะยุติด้วยมั้ง กดติดตามช่องครูริชชี่ไว้นะคะ ถ้าเกิดวันนั้นประกาศนโยบายขึ้นมาน้องๆจะได้ไม่ต้องตื่นตัวมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หลายคนก็ค่อนข้างตื่นตัวแล้วก็ตื่นเต้นเยอะ อ่ะ โอเคนะคะ วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของการฝากเงิน สี่ร้อย ครั้งเงิน สอง ล้านกันดีกว่านะคะ แล้วก็เรื่องราวของการฝากเงินนะคะ สามพัน ครั้งด้วยนะคะ เราจะมีวิธีการยุติแบบว่าประมาณอารมณ์แบบว่า เอ้ย ฉัน ฉันเบื่อสรรพากรแล้วอะ คือสรรพากรนี่ก็เยอะเหลือเกิน <laughs> นะคะ อ่ะ ใคร ใครเชื่อว่าสรรพากรไม่เยอะบ้าง ยังไม่เคยโดนสัมผัสความเยอะของเขา เยอะความหมายคือว่าเขาตรวจนู่นนั่นนี่น้องยังไม่เคยเจอ หลายคนอาจจะเจอในภาคการตรวจของสรรพากรมาแล้วนะคะ วันนี้มีลูกศิษย์ที่มาสอบถามเรื่องราวของการที่โดนประเมินภาษีอยู่เนี่ย เขาจะต้องแก้ไขยังไง เพราะว่าน้องท่านนี้ก็ไม่ได้เคยยื่นภาษีมาก่อนเลย มีอาชีพด้วย แล้วก็มีการฝากเงินเยอะด้วย ทุกอย่างไปคู่กันหมดเลยนะคะ สรรพากรเขาก็เลยตรวจนะคะ อ่ะ ไลฟ์สดแล้วนะคะ มาฟังกันได้เลยค่ะ อ่า นะคะ ไลฟ์สดแล้วนะคะ ใครที่อยากฟังวันนี้นะคะ อ่ะ คำถามมีไหมคะ เข้าจอเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มไลฟ์นะ บัดนาวแล้วเนาะ โอเค ทำปากจูนิดนึง <laughs> นะ พร้อมไหมกับการยุติไม่ให้สรรพากรตรวจสอบการฝากอีก พร้อมไหมจ๊ะ ไม่ต้องเครียดมากลูก วันนี้มาให้วิธีการแก้เครียดดีกว่า เนาะ ครั้งนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของการกำจัดจุดอ่อนในการฝากเงินนะคะ ใครมีจุดอ่อนในการฝากเงินบ้าง การฝากเงินเป็นเรื่องดี แต่ว่าหลายคนไม่รู้ว่าสรรพากรเพ่งเล็ง หลายคนไม่รู้ว่า โอ้โห เมื่อไหร่จะเลิกเพ่งเล็งฉันสักทีนึงเนี่ย อ่ะ มาฟัง มาฟังนะคะ ว่า เออ เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงเนาะ โอเคค่ะ มีหลายคนนะ ที่อยากจะมาหาครูริชี่นะคะ เอางี้ทุกคน ถ้าเกิดทุกคนอยากจะมาปรึกษาครูนะคะ ฝนตกน้ำท่วม ไฟดูดอีกต่างหาก ไม่ต้องมาโทรคุยได้ลูก เราโทรคุยกันได้ หนึ่ง เดี๋ยวครูจะให้เบอร์โทรศัพท์ สอง โทรไลน์ก็ได้หรือวิดีโอคอลก็ได้ หลายคนสะดวกแบบไหน เลือกแบบนั้นนะคะ พี่มินโฮเนาะ โอเคค่ะ นะคะ อ่ะ การที่เราฝากเงินหลายๆแบงค์เนี่ย ครูเตือนเกือบทุกโพสทุกไลน์นะ มันเป็นเรื่องดีนะ แต่ว่าเราจะหยิบชิ้นไหนไปยื่นเสียภาษี เดี๋ยวคืนนี้มาฟังนะจ๊ะ อ่ะ จุดอ่อนของเราก็คือการที่เรามีเงินฝาก การมีเงินฝากดีไหม ดี ไม่มีใครว่านะคะ แต่ว่าจุดอ่อนในแง่มุมของด้านภาษีเนี่ย สรรพากรเพ่งเล็งอยู่ ในเมื่อเรามีจุดอ่อนในการฝาก สรรพากรมีจุดแข็งทันทีค่ะ บังคับให้ธนาคารจัดส่ง เพื่อที่จะได้ประเมินภาษีเราได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น ครูบอกไว้เลยว่าสรรพากรอยากที่จะได้ภาษีจากเราในการฝากเงินในแต่ละครั้ง จุดแข็งของสรรพากรนะคะ ในเมื่อเขาอยากจะได้ภาษีเนี่ย หนึ่งก็คือจุดแข็งของสรรพากรหนูต้องรู้ก่อนว่า อ๋อ บังคับธนาคารจัดส่งนะ เพื่อเขาจะได้รู้ว่าคนคนนี้คนนี้คนนี้ มีเงินฝาก สี่ร้อยครั้งเงินสองล้าน คนนี้คนนี้คนนี้ มีเงินฝาก สามพัน ครั้ง เออ ทีเนี้ยก็จะเริ่มสู่กระบวนการตรวจสอบนู่นนั่นนี่แล้วนะคะ จุดแข็งอีกข้อหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในปี เจ็ดสิบ น้องรู้ไว้เลยลูก ตามนโยบายของกระทรวงการคลังเนี่ย เขามีแนวโน้มนะคะ ที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้สูงมาก ที่จะบังคับให้ทุกคนยื่นเสียภาษี ประเด็นคือว่ามันต้องช่วงอายุเท่าไหร่อ่ะ ที่ต้องยื่น ส่วนมากไม่พ้นช่วงวัยทำงานอย่างพวกเรา นะ ส่วนวัยที่ค่อนข้าง เอ่อ ค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงก็คืออ่อนไหวนิดนึงอาจจะเป็นช่วงระดับอายุเด็กๆกับช่วงที่สูงอายุนะคะ อันนี้เราต้องมาพิจารณาดูกันอีกทีว่ากฎหมายหรือนโยบายของรัฐบาลนะคะ คุณไม่แน่ใจว่านายกรัฐมนตรีท่านเนี้ยนะคะ ก็คืออนุทินไหมคะ อ่า จะอยู่ยืนยาวถึงปี เจ็ดสิบ หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่นโยบายกระทรวงการคลังลูก คือคนที่ออกนโยบายก็คือกระทรวงการคลังใช่ป่ะ ไม่ได้เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยถ้านโยบายออกมีผลที่จะต้องบังคับใช้อยู่แล้วนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะต้องบังคับใช้ยังไง ฉะนั้นการจัดระเบียบของเราคือว่าจัดระเบียบจำนวนครั้งก่อนเลย ดีไหม ให้แบบนี้เลยดีไหม เอาแบบเก็ตแล้วก็ลงลึกถึงกระดูกเลย <laughs> นะคะ อ๋อ ครูพยายามจะบอกให้หนูจัดระเบียบ คนที่โอนเงินมาหาหนูใช่ไหมครู ใช่ ชัดเจนใช่ปะ อย่างที่น้องถามว่า เฮ้ยครูหนูครบ สี่ร้อย ครั้งเนี่ย แสดงว่าเราเริ่มมีการตรวจสอบ statement ดูแล้วเนาะ อีกคนถามว่าครูมันไม่ถึง สี่ร้อย ครั้ง อ่ะ ครูอยากให้ทุกคนให้ความสนใจจำนวนครั้งมากๆ จัดระเบียบดีๆ จัดระเบียบความหมายคือแบบนี้นะ หนึ่ง เราอย่าฝากบ่อย อย่าฝากถี่ เรารวมถึงคนอื่นด้วย ครู คนอื่นนี่หมายถึงใครอ้าวก็ลูกค้าเราไง ครูไม่รู้ว่าน้องๆประกอบอาชีพอะไรนะแต่ครูพูดกว้างๆว่าการจัดระเบียบของเราก็คือว่า ถ้าเราปล่อย ให้คน หนึ่งคนซึ่งเป็นตัวเราเนี่ย ฝากเงินเข้าแบงค์นี้บ่อยๆจำนวนครั้งบ่อยๆไม่ดี ถี่ๆด้วยไม่ดี เราควรที่จะควบคุมตัวเอง นะคะ ทีนี้คนอื่นเราควบคุมไม่ได้อย่างเช่นลูกค้า เราควบคุมไม่ได้ว่าเอ้ยครูก็เขาจะซื้อของหนูจะบอกให้เขาไม่สแกนได้ไหมล่ะ ก็บางทีเราก็พูดได้บางทีเราก็พูดไม่ได้เราอาจจะติดป้ายไว้ว่างดสแกนถ้าซื้อของไม่ถึงหนึ่งร้อยบาททำได้ป่ะหลายร้านค้าเขาทำนะ ทำนะไปทำดูสำหรับคนที่มีหน้าร้านขายของแล้วก็ขายยอดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นขายน้ำดื่มขายข้าวถุงละสิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้เนาะหรือขายของในร้านที่แบบ ทุกอย่างสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยน้องน้องน้องลองทำดูนะลองติดป้ายดูว่างดรับสแกนถ้าซื้อสินค้าไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทมันเป็นการจัดระเบียบการฝากเงินของของบัญชีเงินฝากของเราเราจัดได้นะลองไปทำดูนะคะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ย พยายามแยกบัญชีค้าขาย กับบัญชีส่วนตัวออกจากกันให้มันชัดเจนเลย วันนี้รู้แล้วว่าสรรพากรเขาจะตรวจ ถ้าไม่อยากปวดหัวเวียนเกล้าอีกก็จัดระเบียบว่าโอเค แบงค์ที่เป็นแบงค์ส่วนตัวมันมีอะไรบ้างอะที่จะต้องอยู่ในแบงค์ส่วนตัวเราเราก็ตั้งธงมาสักหนึ่งแบงค์อย่างเช่นครูชี่ตั้งธงที่แบงค์กรุงศรี คือแบงค์ที่ครูจะไว้เก็บเงิน อ่ะ เรื่องราวของการเก็บเงินครูก็คือว่า ถ้าครูค้าขายได้ อ่ะครูโอนตังเข้าแบงค์นี้ ทีนี้ ครูก็จะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรืออะไรของครูเนี่ยครูก็จะวุ่นวายอยู่แค่ในแบงค์นี้อย่างเดียวน้องจัดระเบียบแบบนี้นะคะนี่คือแบงค์เรื่องราวส่วนตัว รวมถึงเราให้บุคคลที่เป็นเรื่องราวส่วนตัวเราโอนเงินเข้ามาในนี้ด้วยอย่างเช่นเราจะบอกว่าให้แฟนเราโอนเงินเข้ามาในแบงค์ไหนคะ เวลาแฟนส่งค่าเลี้ยงดูมาให้เราแบงค์ไหนคะแบงค์ส่วนตัวลูก แบงค์ที่เป็นเรื่องของค้าขายอย่าไปยุ่ง นี่คือการจัดระเบียบประเภทหนึ่งที่ง่ายมากซึ่งหลายคนคาดไม่ถึง และไม่มีใครบอกคุณว่าให้ทำแบบนี้ สรรพากรก็ไม่บอกหรอก เอาเทคนิคไปใช้เออวันนี้ให้เทคนิคแพงนะ หลายคนคาดไม่ถึงโอ้ครูจัดระเบียบแค่นี้หนูก็รอดเหรอครูอ้าวก็รอดไงก็ก็ทำสิทำไป ไม่มีใครว่านะการจัดระเบียบการฝากเงิน สิ่งที่สรรพากรจะว่าก็แค่หนึ่งเรื่อง มีรายได้แล้วมายื่นเขาว่าคุณแค่นี้แหละโอเคนะคะเราต้องรู้ก่อนว่า สรรพากรเนี่ยจุดแข็งเขาเห็นการฝากเงิน สรรพากรมีสิทธิ์ตรวจเราได้แบบไหนบ้าง น้องสงสัยเหลือเกินว่าครูในเมื่อหนูฝากเงินแล้วเนี่ยหนูอยากรู้ว่าสรรพากรเขาจะตรวจหนูแบบไหน หนึ่งกรณีคนที่ไม่เคยยื่นเลย ครูเชื่อว่าในนี้มีนะ มันต้องมีแหละ <laughs> อ่ะเวลาที่เราฝากเงินลูกอย่างเช่น ปีที่แล้วเราฝากเงิน ฝากเงินเยอะ เกินสี่ร้อยครั้ง เกินสองล้านอ่ะหลายคนรู้แล้วว่าโอ้โดนเหรอโดนค่ะ การฝากเงินระดับสี่ร้อยครั้ง เงินสองล้าน เป็นที่มาของการโดนตรวจสอบภาษีจริงไหมจริงค่ะ เพราะว่าจำนวนครั้งมันถี่มาก แล้วเงินมันก็เยอะ สรรพากรเขาพุ่งเป้าว่าเราเป็นคนที่มีอาชีพค้าขาย พูดง่ายๆ ภาษาทางการของราชการเขาจะบอกว่า คนที่ฝากเงินระดับสี่ร้อยครั้งเงินสองล้าน เป็นคนที่มีลักษณะธุรกรรมเฉพาะได้ธุรกรรมเฉพาะมันคืออะไร มันคือคนที่มีอาชีพลักษณะการค้าขาย ไม่รู้น้องจะขายอะไรก็แล้วแต่นะ เราฝากเงินระดับนี้ปีหกเจ็ดแล้วเราก็ไม่เคยยื่นเสียภาษีเลย จดหมายจะมาลักษณะที่ให้เราช่วยไปชี้แจงรายได้นะด้วยถ้อยคำในจดหมายนะคะ ตรวจสอบพบเจอว่าท่านมีรายได้ ปีหกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด แล้วปรากฏว่าท่านยังไม่ได้ยื่นแบบเสียภาษี ขอให้ท่านเข้ามาพบเจ้าหน้าที่ตามวันเวลาที่นัดหมายก็จะใช้ wording นี้นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยยื่น wording นี้มาแน่นอนค่ะน้องรู้ไว้เลยลูกใครจะมีโอกาสโดนมากที่สุด อันดับแรก คนที่จะมีโอกาสโดนข้อนี้มากที่สุด หนึ่ง คนที่มีอาชีพรับเหมา ขนส่ง หรือพูดง่ายๆ คนที่มีอาชีพลักษณะโดนหักภาษีณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เข้าใจใช่ไหม หลายคนประกอบอาชีพรับเหมานะคะ ลูกศิษย์ครูมีเยอะนะคะ รับเหมาที่มาปรึกษา สอง คนที่มีอาชีพขายของออนไลน์ลูก น้องขายกันตรงไหนบ้าง TikTok อ่า ต๊อกแต๊ก Shopee Lazada นะ นะคะ เนี่ย เป็นบุคคลที่มีอาชีพที่สุ่มเสี่ยงในการโดนตรวจสอบมากที่สุด และขึ้น number one นะ ถ้าเกิดเขาบอกว่าจัดลำดับคนที่โดนประเมินภาษีเยอะที่สุดมีอาชีพอะไรบ้าง หนึ่ง รับเหมาขนส่งขายของออนไลน์ลูก โดนแน่นอนลูก สามอาชีพเนี้ย คุณไม่ยื่นเสียภาษีไม่ได้นะ ฝากเงินก็เยอะ ไม่ยื่นก็ไม่รอดนะคะ บอกไปก่อนแล้วจดหมายจะมาลักษณะตามที่ครูบอกก็คือว่า ตรวจสอบพบเจอว่าท่านมีรายได้ในปีนู่นนั่นนี่ที่เขาจะอ้างถึงอะนะคะ แต่ปรากฏว่าท่านยังไม่ได้ยื่นแบบชำระภาษีเข้ามา ขอให้ท่านช่วยมาชี้แจงตามวันเวลาที่กำหนด น้องรู้ไว้เลย โอ้โห ตรวจเราเจอแล้วเหรอเนี่ยนะคะ อืม จุดแข็งของสรรพากรนะคะ ถ้าเราฝากเงินเนี่ย สิ่งที่เขาจะตรวจสอบเราเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้เลย สำหรับผู้ที่ไม่ได้ยื่นเมื่อกี้นี้ข้อหนึ่งก็คือผู้ที่ไม่เคยยื่นเนาะ เข้าใจแล้วอ๋อจะโดนด้วยถ้อยคำแบบนี้เหรอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวข้อสองคนที่เคยยื่นแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับผู้ที่เคยยื่นภาษีทุกปี ฟังดีๆนะคะผู้ที่เคยยื่นทุกปีแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโดนเล่นงานจากสรรพากรทั้งๆที่ยื่น คิดว่ารอดเหรอ <laughs> ยิ่งยื่นยิ่งแย่เข้าใจว่าอ่ะสำหรับผู้ที่ยิ่งยื่นก็ยิ่งแย่ยิ่งโดนเรียกตรวจสอบเพื่อนบางทีอาจจะสมน้ำหน้าบอกโอ้ยเตือนแล้วเนี่ยว่าอย่าไปยื่นเป็นไงล่ะยื่นแล้วโดนเลยเนี่ยอ่ะคนที่เข้าข่ายโดน จากกรณีนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะเรายื่นต่ำไปจนสรรพากร สังเกตความมีพิรุธเลยเรียกเราตรวจสอบ ลักษณะถ้อยคำในจดหมายที่เราจะโดนกรณีนี้สรรพากรจะใช้คำพูดแบบนี้นะตรวจสอบพบเจอว่าเรามีรายได้อื่นที่ยังไม่ได้ยื่นโปรดชี้แจงมีคนโดนมาแล้วนะคะ ที่ครูพูดเนี่ยนะคะผู้ที่เคยยื่นเสียภาษีเนี่ยก็คิดว่าเรายื่นแล้วคงรอดมั้งแต่เผอิญเรายื่นต่ำไปลูกจนเขา สังเกตความมีพิรุธแล้วเรียกเขาตรวจสอบถ้าเรายื่นถูกต้องเนี่ยเราก็ไม่โดนไง อันนี้ที่เขาโดนกันคือเขายื่นไม่ถูกต้องแล้วคนที่มาปรึกษาเนี่ยเขายื่นไม่ถูกต้องจริงๆเขาถึงมาปรึกษาครูไง มือใหม่ๆที่ยังไม่เคยยื่นแล้วมาปรึกษาเนี่ยตอนนี้มีคนโดนหรือยังยัง ครูจะมีคนที่โดนแล้วมาปรึกษาเนี่ยมีเยอะไหมมีเยอะเขายื่นเสียภาษี กับนู่นนั่นนี่อะไรของเขาไปเนี่ยหนึ่งเขาอาจจะยื่นเองสองให้นายจ้างยื่นสามคือเขาไปจ้างสำนักงานบัญชียื่นเนี่ยแล้วมันมีปัญหาเนี่ยเขาถึงมาปรึกษาครู นะอันนี้คือเคสที่มีปัญหากับสองเคสคนที่ไม่เคยมีปัญหามาก่อนเลยและเป็นมือใหม่ในการยื่น ตรงนี้ยังไม่มีใครโดนนะเวลาครูยื่นเนี่ยหรือพาลูกศิษย์ยื่นหรือสอนลูกศิษย์ยื่นเนี่ยก็ต้องมีการ coaching กันก่อนเราไม่ได้ยื่นกันแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเรายื่นไปมั่วๆไงถ้าเรายื่นมั่ว อ่ะน้องก็โดนเรียกตรวจสอบอยู่ดีอ่ะก็ต้องยื่นแบบระมัดระวังฉะนั้นครูถึงบอกว่า เออครูไม่ได้แบบมาเป็นแบบสอนเป็นภาคทฤษฎีแบบบัญชีคืออะไรภาษีคืออะไรเวลาครู coaching ส่วนตัวคือครูเจาะปัญหาแล้วก็ พายื่นเสียภาษีเลยหลายคนบอกว่าครูสองชั่วโมงยื่นได้เหรออ่ะได้สิถ้าเราเจาะ ถ้าเราเจาะปัญหาในสิ่งที่คุณติดขัดได้ แต่หลายคนบอกว่าครูนะหนูขอซื้อคอร์สครูหนึ่งปีเลยครูดูแลหนูยาวเลยหนึ่งปีได้ไหมได้ นะคะอ่ะแล้วแต่ที่น้องๆสะดวกว่าน้องจะชอบโปรแบบไหนอย่างที่ครูแจ้งไปก็คือถ้าโปรเป็นรายเดือนตอนนี้โปรหนึ่งเดือนคือโปรหนึ่งเดือนเนี่ยเพิ่งเปิดมาก็เดี๋ยวจะปิดอีกแล้วคือคนที่เขาอยากจะมาปรึกษาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะโปรหนึ่งเดือนตอนนี้เหลืออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะก็คือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท จาก สี่หมื่นเก้าพัน พูดง่ายๆนะแล้วก็โปรหนึ่งปีเนี่ยจากแสนสองเลยนะ จากแสนสองวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าครูหนูหนูขอคุยหนึ่งชั่วโมงได้เปล่า ครูก็พยายามบอกว่าถ้าเกิดคุยหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันเป็นอะไรที่มันมันต้องคาดเค้นมาก แสดงว่าน้องๆต้องติดขัดมีปัญหาจริงก็ได้ค่ะในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบแปด บาท แจ้งครูมาว่าอยากจะได้โปรไหนนะคะติดต่อครูก็คือมีมีแอดนำหน้านะคะ แล้วก็ Richie TaxExpert หรือจะส่ง direct message มาก็ได้นะ ใน TikTok ก็ direct message มา ใน Facebook ก็ direct message มานะแล้วครูก็จะบอกว่านู่นนั่นนี่นะ เอาเข้าไลน์นะ เออครูริชี่ตอบแชทเองไหมครูริชี่ตอบแชทเองนะคะ แสดงว่าคนที่แชทอยู่นี่คือครูเหรอคะ ใช่ค่ะครูริชี่เองเอาจะกวนๆหน่อยๆ <laughs> นะคะ การฝากเงินทำยังไงถึงจะไม่ให้โดน เรื่องราวน่าปวดหัวต่างๆ หนึ่งจัดระเบียบการฝากเงินจะถึงสี่ร้อยครั้งจะถึงสองล้านเลิกใช้บัญชีนี้ไปใช้อีกบัญชีหนึ่งเข้าใจนะ แล้วอย่าใช้ภายใต้หนึ่งธนาคารเนี่ยโอ้ยมีหลายเลขที่บัญชีมากเลย พยายามเข้าใจประเด็นสรรพากรนิดหนึ่งว่า ถึงแม้จะออกกฎหมายว่าส่งภายใต้หนึ่งเลขที่บัญชี แต่เอาเข้าจริงเนี่ยเขารวบนะปุ๊บรวบเลย รวบส่งสรรพากรนะคะอ่ะเรื่องส่วนตัวแยกไว้อีกหนึ่งเรื่อง นี่เรื่องค้าขาย คุณสามารถมีบัญชีค้าขาย หรือสามารถบอกลูกค้าได้ว่าคุณมีทั้งหมดกี่บัญชี แต่คุณต้องทยอยบอก เดือนหนึ่งถึงเดือนห้าคุณใช้บัญชีนี้อ่ะเดือนหกถึงเดือนแปดใช้บัญชีนี้ เดือนที่เหลือจนถึงสิ้นปีใช้อีกบัญชีหนึ่งอีกธนาคารหนึ่งนะคะ ใช้อีกธนาคารหนึ่งเรื่องส่วนตัวแยกค่ะ นี่คือการจัดระเบียบการฝากเงิน และคุณต้องจัดทำบัญชีรับจ่ายให้เป็นคำถามคือว่าเอาจากไหน แจกค่ะครูริชี่แจกให้ทุกคลิปทุกไลฟ์ใครอยากจะได้ก็พิมพ์สนใจมาว่าหนูอยากได้ ผมอยากได้บัญชีรับจ่าย เป็นเอกสารที่สรรพากรให้ทำนะคะ เขาให้คุณทำไปทำไม เพราะเขาอยากรู้ว่าคุณเอารายได้จากไหนไปยื่นเสียภาษี บัญชีรับจ่ายครูแจกใครอยากได้พิมพ์สนใจมา สนใจบัญชีรับจ่ายอ่ะใครสนใจปรึกษาคอร์สส่วนตัวก็พิมพ์มาว่าสนใจปรึกษาคอร์สส่วนตัวหนึ่งเดือนหนึ่งปีอะไรก็ว่ามาค่ะนะคะ และอยากจะเตือนทุกคนว่าในปีหกแปดนะคะถ้าเกิดใครอยากที่จะยุติการฝากเงิน อย่าไปยุติเลยฝากเงินไปเถอะ แต่คุณต้องคุม ลูกศิษย์ครูให้ไอเดียมาหนึ่งไอเดีย ลูกศิษย์ครูเขาจัดระเบียบแล้วนะ จัดระเบียบแบบนี้นะ ครูหนูเนี่ย หนูไปคิดดูแล้วครูหนูหนูใช้ตอนนี้นะ หนูไปใช้ statement มาเนี่ย อันเนี้ยมันมันไม่ถึงณตอนนี้นะครูอ่ะอันนี้ก็ไม่ถึงครู อันนี้ก็ไม่ถึงหนูตัดสินใจแล้วว่าไอ้สองเนี้ยหนูจะหยุดเลยหนูจะ control แค่หนึ่งอันเลยหนูจะได้ไม่ปวดหัว แสดงว่าคุณจะต้องเริ่มต้นจากการเช็ค statement ดูเนาะ ว่าอะไรยังไง ใช่ป่ะคุณถึงตัดสินใจได้ว่าโอ้ เดี๋ยวเราว่าเราจะหยุดใช้หลายๆบัญชีแล้วแสดงว่าคุณต้องมีการเปิดใช้หลายบัญชีพร้อมกันทีเดียวใช่ป่ะ อย่าทำแบบนั้นคุณพยายามทำทีละหนึ่งธนาคาร ถ้าเราเปิด ใช้สามแบงค์ทีเดียวเลยเราปวดหัวนะเวลาคุมอันนี้เป็นเทคนิคที่ลูกศิษย์มาบอก เพราะครูก็บอกว่าให้ใช้จะถึงแล้วค่อยหยุด ไปใช้อีกธนาคารหนึ่งเข้าใจใช่ปะ อย่าใช้ทีเดียวหลากหลายธนาคาร ไม่งั้น control ลำบาก ควบคุมแล้วเราปวดหัวอย่าทำลูกอะไรปวดหัวไม่ให้ทำนะสำหรับเพจครูริชชี่นะ เอาทำที่มันง่ายๆนะคะเข้าใจที่ครูสื่อใช่ป่ะอย่าลืมยื่นเสียภาษีนะณวันนี้นะคะถ้าเราอยากที่จะ ให้สรรพากรตรวจสอบเราก็ต้องปล่อยเขาตรวจ แต่เราสามารถหยุดบางอย่างได้หยุดซะ การหยุดของเราลูก ไม่ได้กระทบเรื่องของการฝากเงินเลยนะไม่กระทบนะ แล้วก็ไม่กระทบเรื่องของการยื่นหรือไม่ยื่นเสียภาษีนะคะหลายคนจะบอกว่าครูหนูเห็นเพจครูเนี่ยลักษณะแบบว่าสองแง่สองงามประมาณรวมว่าครูบอกให้หนูหยุดแล้วแล้วครูบอกให้หนูยื่นไหมยื่นค่ะ การหยุดคือการงด งดอะไร เราไม่อยากโดนตรวจสอบภาษีจากการฝากเงินอีกแล้ว ใช่ป่ะ เรางดไม่ให้เขาตรวจแบบนี้ได้ เพราะว่ามันจะเป็นที่มาที่ไปของการรื้อค้นการตรวจสอบภาษีย้อนหลัง คุณงดได้ โดยการในแต่ละปีเนี่ยก็ก็ถ้ามันผ่านมาแล้วก็ต้องยอมรับสภาพว่าโอ้เราอาจจะต้องโดนในภายในวันใดวันหนึ่งแต่ถ้าปีหกแปดเรายังทำได้เนี่ยปีนี้เราจะท่องไม่ขึ้นใจว่าคนที่จะโอนเงินมาให้เราหรือคนจะฝากเงินเข้าบัญชีเราเนี่ยเราจะไม่ให้เขาฝากเงินเกินสี่ร้อยครั้ง คุณท่องแค่นี้คุณรอดสองเงื่อนไขเลยเงื่อนไขธนาคารมีกี่เงื่อนไขคะสองเงื่อนไขลูก เตือนอีกเรื่องนึงในปีเจ็ดสิบเนี่ยเราจะต้องขานรับนโยบายของกระทรวงการคลังยังไง กระทรวงการคลังยังไม่ยุตินะคะเขายังอยู่ไม่ว่าจะเปลี่ยนกี่รัฐบาลก็ตามนะนโยบายนี้คิดว่าต้องถูกขับเคลื่อนแน่นอนเพราะว่าไปเกินครึ่งแล้วนะคะสิ่งที่ไปหากระทรวงการคลังแล้วตอนนี้นะคะก็คือเรื่องของการฝากเงินค่ะ ไปถึงกระทรวงการคลังแล้วนะคะแล้วก็เบี้ยประกันชีวิตดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้านต่างๆเนี่ยก็จะถูกส่งไปด้วย ทุกวันนี้เบี้ยประกันชีวิตน่ะโดนส่งให้กับสรรพากรอยู่แล้วเวลาเราจ่ายเบี้ย มันจะเกิดปัญหานิดนึงค่ะสำหรับผู้ที่ไม่เคยยื่นแล้วอยู่ๆก็มีจ่ายค่าเบี้ยประกันชีวิต นะคะหรือว่ามีจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้าน นะแล้วมันจะเกิดประเด็นที่ว่าอ้าว ไม่มีรายได้แล้วทำไมถึงมีรายจ่ายอ่ะ เข้าใจใช่ไหม อะไรที่เขาส่งให้กับกระทรวงการคลัง มันจะไปถึงสรรพากรเมื่อนั้นแหละปีเจ็ดสิบเนี่ยจะสนุกมากเลย นะก็อยากเตือนทุกคนว่าณวันนี้คุณยังมีโอกาสรอดนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นดีๆ ก็เริ่มต้นเลยตั้งแต่ปีนี้ มีหลายคนที่ครูริชชี่พาเริ่มต้นในในปีปัจจุบัน อ่ะ วันนี้ใครอยากมาปรึกษา coaching ส่วนตัวทำไงคะ ไลน์ at at richytaxexpert ส่ง direct ข้อความมาเลยค่ะ สนใจอยากปรึกษาหรือว่าสนใจขอบัญชีรับจ่ายเดี๋ยวครูจัดส่งให้นะคะ ขออนุญาตเตือนทุกคนนะคะว่าอย่าลืม เดือนนี้คือเดือนสุดท้ายแล้วสำหรับการยื่นเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีในรอบปี หกแปด ใครยังไม่ได้ยื่นและติดขัดติดต่อครูด่วนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน